เป็นการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในน้องๆวัยรุ่นค่ะ จังหวัดพิจิตรค่ะขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นอย่างต่อเนื่อง พร้อมแนววิธีการสร้างภูมิคุ้มกันที่ถูกต้องให้แก่น้องๆเยาวชนด้วยค่ะ ในการประชุมคณะทำงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นระดับจังหวัด ครั้งที่ 1/2566 ที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตร มีการขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์ชาติในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ทางนี้ค่ะจังหวัดพิจิตรมีอัตราการคลอดบุตรในหญิงอายุ 10-14 ปี ระหว่างปี 2563 ถึง 2566 มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ต่ำกว่าระดับเขตสุขภาพที่ 3 และระดับประเทศ ส่วนในหญิงอายุ 15-19 ปี มีอัตราคลอดลดลง และแม่วัยรุ่นแม่วัยใสนะคะ อายุน้อยกว่า 20 ปี มีแนวโน้มลดลง ขณะที่การรณรงค์ในปี 2566 ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมส่งเสริมความรู้ด้านเพศศึกษา ส่งเสริมการเข้าถึง Teenager Digital Platform ส่งเสริมความเข้มแข็งสถาบันครอบครัว บริการให้คำปรึกษาที่เป็นมิตรกับวัยรุ่นที่โรงพยาบาล และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง และศูนย์คุ้มครองสิทธิวัยรุ่นพิจิตรค่ะ รวมทั้งสนับสนุนการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น โดยแจกถุงยางอนามัยฟรีในชุมชนทุกๆตำบลด้วยค่ะ
ทางด้านของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็ได้แนะนำค่ะว่าในช่วงวาเลนไทน์นี้นะคะ ฝากผู้ปกครองดูแลบุตรหลาน พร้อมให้คำแนะนำในเชิงบวกด้วยการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษาอย่างเหมาะสม การใช้ถุงยางอนามัยที่ถูกวิธี การควบคุมกำเนิดโดยการฝังเข็ม เพื่อลดอัตราการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนั่นเองนะคะ